สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามา เป็นสมาชิกของเพจชมรม พระนางพญานะครับ ชมรมคนรักพระกู่วัดนางพญา และก็ ชมรม การศึกษาและสะสมพระนางพญาด้วยวิธีการทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ สำหรับในวันนี้นะครับผมไก่พิษณุโลกนะครับ ก็ซึ่งเป็นแอดมินของเพจ ก็จะมาคุยกับคุณผู้ชมนะครับ มีหลายๆคนหลายๆท่านนะครับ เข้ามาเข้ามา สอบถามนะครับ เกี่ยวกับเรื่องความเก๊แท้ของพระเครื่อง พระนางพญาซึ่งเป็นหนึ่งในพระเบญจภาคีของ ประเทศไทยเรานะครับ ราคาก็ค่อนข้างสูง ก็จัดว่าเป็นพระเนื้อดินที่มีราคาค่อนข้างแพงนะครับ ก็มีคนเข้ามาสอบถามกันเยอะนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการที่เข้ามาสอบถามบางคนก็ส่งรูปเข้ามา บางคนก็เอารูปเข้ามาโชว์บ้างอะไรบ้างต่างๆ เหล่านี้นะครับ จริงๆแล้วผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้มีความรู้ความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาและสะสมพระนางพญานะครับ พระนางพญานี่เป็นพระเนื้อดินนะครับคุณผู้ชม พระเนื้อดินเนี่ยคุณผู้ชมต้องทำความเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ว่าพระเนื้อดินเนี่ยวัดนางพญาเนี่ยมันเป็นวัดที่ตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำน่าน นะครับริมแม่น้ำน่านฉะนั้นในความเป็นจริงเนี่ยนะการที่เขาจะปั้นพระนางพญาหรือทำพระนางพญาขึ้นมาเป็นพระเครื่องสำหรับใช้ในการติดตัวบูชาของคนในสมัยโบราณมันเป็นไปไม่ได้นะฮะที่เขาจะไปเอาดินกลางทุ่งมาทำ นะครับ เพราะว่าตรงตีนท่าที่วัดเนี่ยมันก็จะเป็น ในเรื่องของมีดินเหนียวดินดินท่าอยู่แล้วนะครับ แม่น้ำน่านก็อยู่ตรงตรงวัดนั่นเลยก็เป็นตีนท่าด้านหนึ่งก็จะเป็นวัดเป็นวัดเป็นวัดใหญ่นะครับ เป็นวัดพระพุทธชินราชนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นวัดราชบูรณะนะครับ อีกวัดหนึ่งก็ ก็ด้านซ้ายตรงติดไปตรงตรงเรียนจากการบุญนั่นก็จะเป็น วัดสตือนะครับ วัดสตือแล้วก็จะมี วิหารมีสิ่งก่อสร้างในสมัยโบราณก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้ผมจะไม่กล่าวถึงเรื่องของ ว่ามันมีประวัติเป็นมาอย่างไรอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ไม่อยากให้มันพูดให้มันเยินเยอะ แต่ก็จะมาคุยกับคุณผู้ชมนะครับว่าในเรื่องของการศึกษาและก็สะสมพระนางพญาบริบทแรกเลยเราต้องเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งว่า พระนางพญาของจังหวัดพิษณุโลกนะนะเป็นศิลปะนะครับเป็นลูกผสมนะครับระหว่างอยุธยากับสุโขทัย นะครับตอนที่ตอนที่พระวิสุทธิกษัตรีนะครับก็ขึ้นมาอยู่ที่เมืองพิษณุโลกนั้นน่ะตอนนั้นน่ะก็มาเป็นอ่าเป็นเป็นราชินีของเมืองสองแควนะครับก็เป็นเมืองที่สำคัญเมืองหนึ่งก็เป็นเมืองหลวงอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่งนะครับแต่ในช่วงนั้นก็จะมีศึกสงครามก็ค่อนข้างบ่อยนะครับ สกุลช่างนี่ก็จะเป็นสกุลช่างของสุโขทัยนะครับผสมกับทางทางทางล้านนานะครับเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยจะมีเรื่องของการที่เขา เขาจะเอา เอาช่างมา สร้างบ้านแปลงเมืองนะครับถ้าคุณผู้ชมเข้าไปดูประวัตินะครับอ่านประวัตินะไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่บอกกล่าวเล่าต่อๆกันมาประวัติที่ถูกจารึกไว้โดย โดยโดยหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มีหลักฐานที่ยืนยันที่แน่นอนและแท้และแท้จริงนะครับ โดยนะครับกรมศิลปากรนะครับกรมศิลปากรที่อยู่ใกล้กับบ้านเราเมืองเราตรงเมืองพิษณุโลกนี่ก็คือสำนักงาน พิพิธภัณฑ์กรมศิลปากรที่ที่ที่เมืองเก่าสุโขทัยเอาเรียกกันง่ายๆใช้คำศัพท์ที่ไม่ยุ่งยากนะครับ ผมอยากให้คุณผู้ชมลองไปดูนะครับไปดูลองไปเดินดูก็ได้ว่างๆเราเข้าไปดูถ้าใครอยากจะสะสมพระนางพญาต้องเข้าใจในบริบทแรกๆนี้ก่อนว่าพระนางพญามีที่มาที่ไปอย่างไร และมีกระบวนการจัดสร้างอย่างไรนะครับอยากให้คุณผู้ชมได้มองเห็นให้มองให้ออกว่าจริงๆแล้วเนี่ย กรรมวิธีเราต้องรู้เขาทำมาจากอะไรนะครับคุณผู้ชม ในส่วนของเรื่องดินที่คุยตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะว่าดินที่สร้างพระนางพญาเนี่ยนะครับ ดินที่สร้างพระนางพญาเนี่ยเป็นดินมาจากตินท่านในสมัยก่อนคุณผู้ชมคงพอจะรู้บางคนอาจจะเข้าใจนะครับสมัยก่อนการการค้นหาหรือการสร้างวัตถุอาถรรพ์เนี่ย เขาจะใช้ดินเจ็ดตินท่านะฮะ ดินเจ็ดตินท่านี่นะครับตอนนั้นน่ะ วัดนางพญาอยู่ติดริมแม่น้ำน่านดังนั้นดินเจ็ดตินท่าที่ริมแม่น้ำน่านก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการถูกนำมาใช้ในการจัดทำ พระนางพญา นะครับ พระนางพญาเนี่ยนะครับหลังจากที่เราได้รู้แล้วว่าพระนางพญาเนี่ยเป็นพระที่นำเอาดินมาจากริมแม่น้ำดังนั้นน่ะดินเหนียวดินท่ามันจะมีลักษณะเดียวกับดินดาน อ่าถ้าใครอยู่ตามตามตามชนบทนะสังเกตตอนที่เขาขุดบ่อบาดาล มันจะมีดินดานอ่ะมันจะมีลักษณะแบบเดียวกันเลยแต่ดินดานของที่ขุดบ่อบาดาลมันจะไม่เหมือนกับดินตีนท่าเพราะว่าดินตีนท่ามันจะมีพวกเม็ดกรวดทรายต่างๆเข้ามาปนด้วยนะครับก็ก็พอมันปนเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นลักษณะของส่วนผสมลักษณะพิเศษของดิน ดินที่นำมาใช้สร้างพระนางพญา นะฮะความแตกต่างมันจะมันมันจะมีเอกลักษณ์อย่างชัดเจนเลยนะของดินพระนางพญาที่จะทำขึ้นมาเนี่ยนะครับพระนางพญาเนี่ยใช้ดินตีนท่าขึ้นมาสร้างสิ่งที่ติดมาก็คือพวกเศษวัชพืชบ้างเศษกรวดเศษทรายต่างๆที่มันอยู่ในแม่น้ำนะครับเพราะนั้นน่ะมันจะมีเอกลักษณ์พิเศษเลยนะครับว่าดินที่ที่มาสร้างพระนางพญาเนี่ยแล้วมีกรวดติดมาเนี่ย กรวดเหล่านั้นน่ะคุณผู้ชมไปดูให้ดีนะจะไม่มีเหลี่ยม นะนี่คือเทคนิคอย่างหนึ่งวิธีการดูนะครับสำหรับผมนะ เพราะเราต้องยืนอยู่ความเป็นจริงเนี่ยเราต้องคุยกันความเป็นจริงว่าเรื่องของการสร้างพระเนี่ยเราตกลงที่มาที่ไปของวัตถุที่จะสร้างมาจากไหน นะครับไม่ใช่เอาดินมาจากไหนก็ได้อะไรประมาณแบบนี้ไม่ใช่นะของปลอมจะจะไม่รู้เลยว่าเรื่องเรื่องที่มาที่ไปแบบนี้เขาจะไปเอาดินแล้วมาผสมทราย นะไม่ได้นะครับเพราะว่า ระหว่างกรวดที่อยู่ในแม่น้ำกับทรายที่มันอยู่อยู่อยู่นอกแม่น้ำเนี่ย มันจะไม่เหมือนกัน ทรายที่ถูกดูดขึ้นมาคือทรายอยู่นิ่งแต่ทรายที่อยู่ในแม่น้ำมันจะเป็นทรายที่เคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นเอกลักษณ์พิเศษของลักษณะกรวดทรายที่ผสมอยู่ในดินที่นำมาสร้างพระนางพญาองค์เล็กๆเนี่ย จะไม่มีเหลี่ยม จำไว้นะฮะ ดินที่ใช้สร้างพระนางพญาจะไม่มีเหลี่ยม การไม่มีเหลี่ยมนี่ไม่ใช่เกิดจากการเผาไฟนะ การเกิดเผาไฟก็คือโอเค มันอาจจะเกิดบ้างแต่น้อยมาก จุดหลอมละลายนะของของหินหรือของกรวดหรือของของของแร่เนี่ย มันจะไม่มันจะไม่เท่ากันนะครับ แต่ในส่วนของดินเนี่ยมันก็จะมีจุด จุดอุณหภูมิความร้อนที่หลอมละลายก็ไม่เท่ากัน ถ้าความร้อนสูงจัดๆมันก็จะเกิดลักษณะที่เป็นลักษณะเหมือนอ่าเหมือนดินที่เข้าสู่กระบวนการหลอมละลาย มันจะเป็นเนื้อเขียว ที่เราเรียกว่าเขียวหินครกไง นะฮะคุณผู้ชมมองออกนะครับ ถ้าเผา ไม่อุณหภูมิไม่สูงมากนะครับ มันก็จะเป็นคาร์บอน คาร์บอนนี่คืออะไรก็คือพระเนื้อดำไงองค์จะโต นะครับ เพราะฉะนั้นองค์พระเนื้อเขียวกับองค์พระที่เป็นที่เป็น พระสีดำขนาดจะแตกต่างกันแต่ลักษณะของพิมพ์ตำหนิพิมพ์ทรงทุกอย่างจะต้องเหมือนกันนะฮะอันนี้คุณผู้ชมดูไว้ นะครับ ในส่วนของตรงนี้ ในส่วนของพระนางพญาที่ที่ที่จัดสร้างเนี่ยนะครับ หลังจากเรารู้ที่มาที่ไปของดินเนี่ยผมอธิบายคร่าวๆนะให้เข้าใจ เดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการดูพระนางพญา ให้คุณผู้ชมได้มีความเข้าใจ แล้วจะมองออกแล้วถึงบางอ้อทันทีเลยว่า เฮ้ย มันเป็นแบบนี้เองเหรอ ในลักษณะของการวิเคราะห์ของผมเนี่ยนะหลังจากที่ผม เรียนจบมาทางด้านประติมากรรม ผมจบจากวิทยาเขตเพาะช่างสาขาประติมากรรมสากลนะครับ แล้วก็เคยเป็นช่างปั้นพระนะครับและเคยรับงานทำด้านศิลปะ ปัจจุบันนี้ก็รับราชการเป็นนายช่างศิลป์ชำนาญงานนะครับ ก็ผ่านประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการงานการทำงานศิลปะมากว่า สามสิบ ปี ก็น่าจะเป็นเครื่องการันตีในการที่จะมองจากหลักการที่เรียนมาโดยเฉพาะผมจบด้านประติมากรรมโดยเฉพาะ ผมก็อยากมาอธิบายให้ฟังเลยว่า มีความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนกันหลายอย่าง ผมดูใน YouTube นะครับคุณผู้ชม ดูใน YouTube พูดกันไป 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 หลักเกณฑ์และหลักการมันไม่ถูกต้องเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ มีหลายคนพูดบอกว่า พระนางพญา เป็นแม่พิมพ์ที่แกะมาจากไม้ ผมเคยตั้ง status ขึ้นไปบนบนเพจว่าคุณคิดว่าพระนางพญา แม่พิมพ์ทำด้วยอะไร หลายคนตอบว่าไม้ ตอบว่าไม้ ตอบว่าไม้มาตามความเชื่อของ เซียนที่เขาพูด จริงๆแล้ว ในหลักของความเป็นจริงในวิชาช่างในเชิงช่างเนี่ย พระนางพญาสำหรับผมแล้ว ไม่ได้สร้างมาจากไม้ พระนางพญาสร้างมาจากแม่พิมพ์ดินเผา นะครับ สร้างมาจากแม่พิมพ์ดินเผา เอกลักษณ์ของดินเผา ดินแต่ละที่จะไม่เหมือนกัน คุณผู้ชมครับ เคยสังเกตไหมว่ามีบางคนพูดบอกว่า พระนางพระพระรอดพระรอดลำพูนสามารถกรีดกระจกเข้า นั่นแหละคุณสมบัติของดิน ดินลำปางเขาเรียกว่าดินคอมปาว ดินคอมปาว ดินภาคเหนือ ดินชมลำพูน เขาเรียกว่าดินคอมปาว ดินคอมปาวจะมีลักษณะพิเศษ คล้ายๆกับพวกกระเบื้อง กังใส เวลาผ่านกระบวนการทำเป็นเซราดอน หรือเป็นเซรามิก หรือเป็นเครื่องปั้นดินเผาแล้วเนี่ยเขาจะมีความแข็งแกร่งมาก พระ พระซุ้มกอกำแพงเพชร ดินจะเป็นดินที่มีออกไซด์ของเหล็กเยอะ แถวนั้นจะมีเรื่องลูกรังมีศิลาแลงมีลิบแลบเยอะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นเป็นเม็ดแร่ เป็นดอกมะขามเป็นจุดเป็นพลายสีแดงๆเต็มไปหมดนี่ไหมฮะเอกลักษณ์มันจะเป็นอย่างนี้เราต้องเข้าใจในเรื่องของการ การดูพระด้วยว่าดินมันมาจากไหนเขาเอาอะไรมาทำ เพราะฉะนั้นของปลอมจะไม่พูดถึงเรื่องนี้เลย นะครับต้องมองให้ออก ส่วนของอพระผงสุพรรณ ผงสุพรรณเป็นดินที่มาจากดินเหนียวกลางทุ่งนะ คุณดูนะครับพระผงสุพรรณเนื้อจะละเอียดมาก คุณลองสมัยเด็กๆเราเคยไปแกะดินเหนียวออกมา ตามรอยตีนควายตามทุ่งนาเนี่ยมาปั้นลูกกระสุนเนี่ย เนื้อจะเนียนหนึกแบบนั้นเลย แต่ในกระบวนการจัดทำเนี่ยช่างเขาจะมีการกรอง กรองด้วยผ้าขาวบางกรองเศษวัชพืชกรองสิ่งต่างๆที่มันอาจจะทำให้เป็นปัญหาต่อการสร้างชิ้นงานขึ้นมานะครับคุณผู้ชม เอาละมาถึงพระนางพญาพระนางพญาเป็นพระที่อยู่ริมแม่น้ำน่านเพราะนั้นดินที่มาก็จะเป็นดินดินท่า พระนางพญาจึงเป็นพระที่มีกรวดทรายที่เราเรียกว่ามีแร่ มีแร่ผสมอยู่นะครับ ผสมอยู่ ทั่วทั้งองค์หลังจากที่เขาเอามาทำเป็นสลิป สลิปก็คือน้ำที่เขาเขาเขาตีตีเหมือนเราตะบันน้ำอ่ะตีตีตีให้มันดินเหนียวนั้นกลายเป็นน้ำแต่พวกเขาก็จะไปกรองผ้าขาวบางเพราะฉะนั้นเม็ดแร่จะมีขนาดไล่เลี่ยกัน นะครับ เม็ดแร่ที่มันไม่ลอดผ้าขาวบางลงไปเนี่ยจะมีขนาดไล่เลี่ยกัน แล้วเขาจะทิ้งให้รินน้ำที่ใสด้านบนออกมันก็จะเหลือเป็นดินเหนียวแล้วก็จะปล่อยตกตะกอน เราก็จะได้ดินเหนียวที่สำหรับใช้ในการสร้างชิ้นงาน นะครับโอเคคุณผู้ชมมองออกแล้วนะฮะ ว่าดิน พระเบญจภาคี แตกต่างกันอย่างไร นะฮะ ทีนี้ในกระบวนการในกระบวนการจัดทำ นะครับในกระบวนการจัดสร้างเดี๋ยวผมจะเขียน วาดภาพให้คุณผู้ชมดูแล้วคุณผู้ชมจะมองออกแล้วคุณผู้ชมกลับไปดูพระ พระที่เขาถือว่าเป็นองค์ครู องค์ดาราหรือองค์ที่เป็นพระที่ติดรางวัล ไม่ใช่พระโนเนมนะ ไปดูแบบนั้น แล้วคุณผู้ชมก็ลองไปดูพระของปลอม ว่ามันมีจริงไหม มันใช่ไหมเวลาดูเอาพระมาเทียบเทียบดูกันหลายๆองค์ ปูพระพิมพ์พิมพ์เขาตรงเนี่ยเอามาวางเทียบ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 กันดู นะครับพิมพ์บล็อกเดียวกันนะเทียบกันดูนะครับ คุณผู้ชมจะมองเห็นความเหมือนในสิ่งที่ผมจะพูดทันทีแล้วก็จะมองออกบางทีว่าพระนางพญาไม่ได้สร้างแม่พิมพ์มาจากไม้เด็ดขาด นะครับหลักฐานที่มียืนยันไปดูที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติรามคำแหงจังหวัดสุโขทัย สกุลช่างนี้นะฮะจะใช้ดินเผาในการในการในการเป็นบล็อกแม่พิมพ์เกือบทั้งหมดเลยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้กระทั่งพระที่อยู่ใน ในที่ถูกค้นพบที่สุโขทัยที่เมืองเก่าสุโขทัยเนี่ย จะเป็นลักษณะชิ้นงานเหมือนกัน แบบเดียวกันกรรมวิธีการสร้างเหมือนกันเพราะอะไรนะเพราะสกุลช่างเป็นสกุลเดียวกันไงครับคุณผู้ชม มาเดี๋ยวผมจะพาไปดู จะพาไปดูจะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการจัดทำแล้วคุณผู้ชมลองวิเคราะห์ดูอย่าเชื่อผม ดูเสร็จ กลับไปดูรูปพระที่มีอยู่วางอยู่นะครับแต่เดี๋ยวก่อนอันดับแรกเลย <coughs> ก่อนที่ก่อนที่จะดูเนี่ยเวลาคุณผู้ชมได้จะดูพระองค์หนึ่งหรือจะไปเจอพระองค์เนี่ยคุณผู้ชมต้องดูนะอันดับแรกคุณผู้ชมต้องดูฟอร์มของพระก่อนฟอร์มของพระเนี่ย ว่าฟอร์มของพระมันได้ไหมตามที่หลักสากลเขานิยมที่เขาเล่นเขาหาบูชากัน ของปลอมก็ทำเหมือนนะแต่มีสิ่งที่ของปลอมทำไม่เหมือนตรงนี้ผมเรียกว่า ดี เอ็น เอ พระเครื่อง นะครับวิธีการเช็ควิธีการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ เอาแบบง่ายๆนะครับเอาแบบให้ให้คุณผู้ชมได้ได้เข้าใจง่ายๆเดี๋ยวผมจะเขียนภาพวาดภาพขึ้นมาให้ดูว่า กระบวนการขั้นตอนมีวิธีการทำอย่างไรและคุณผู้ชมกลับไปดูนะครับและคุณผู้ชมจะไม่อยาก ที่จะไม่อยากไปซื้อผ้าปลอมเห็นผ้าปลอมฟอร์มสวยพิมพ์เหมือนรูปร่างเหมือนแต่ สิ่งที่มันเกิดขึ้น พระปลอมทำไม่ได้ คุณเลียนแบบรูปทรงได้เหมือน แต่คุณไม่สามารถเลียนแบบ ดี เอ็น เอ ได้เหมือนผมเรียกว่า ดี เอ็น เอ พระเครื่อง นะครับ ดี เอ็น เอ พระเครื่องนี่สำคัญ กระบวนการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ทางหลักทางหลักกฎหมายเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะคำพูดหมื่นคำหรืออะไรก็ช่างต่างๆเหล่านี้แต่ถ้าหลักการทางนิติวิทยาศาสตร์ตรงนี้มันจะไปบอกบอกอัตลักษณ์ของความใช่ไม่ใช่ของบุคคลทันทีพระก็เหมือนกันเดี๋ยวมาดูผมจะเริ่มเริ่มอธิบายให้คุณผู้ชมได้ฟัง ฟังผมแล้วเอาไปคิดและวิเคราะห์อย่าเชื่อผม แต่ผมใช้วิธีการนี้ในการตรวจสอบและสะสมพระเครื่องมา จากหลักการที่ผมได้เรียนมาจาก วิทยาเขตพ่อช่างโดยเฉพาะผมจบด้านประติมากรรมมาโดยตรงนะครับไปเช็คได้ นะครับว่าผมจบมาจริงไหมนะครับและจบด้านนี้จริงไหมเคยเป็นช่างปั้นพระจริงไหมนะครับเคยเป็นประติมากรจริงไหม เคยรับงานเกี่ยวกับเรื่องของการสร้าง โบสถ์วิหารช่อฟ้าใบละบาทใบละกาหน้าบันจริงไหมเคยทำเรื่องจิตรกรรมฝาผนังจริงไหม ผมมาพูดในหลักที่ผม ศึกษามา แล้วมันจะแตกต่างจากที่อื่นโดยสิ้นเชิง ฟังนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วเอาไปวิเคราะห์ดูแต่อย่าเชื่อผม ต้องต้องต้องเชื่อด้วยตาของตัวเองว่าสิ่งที่ผมพูดจริงหรือไม่จริงนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูรูปแล้วไปเช็คพาพาไปดูว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดที่อย่างที่ผมพูดมันมีอยู่จริงไหมแล้วมันจะเป็นไปได้ไหมที่พระที่เป็นแม่พิมพ์เนี่ยทำมาจากดินเผาไม่ใช่แม่พิมพ์มาจากไม้ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมดูตามที่รูปที่ผมจะวาดแล้วก็ฟังให้ชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมกลับกลับหน้ากล้องก่อนนะ อ่าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวครับกลับหน้ากล้องก่อนแป๊บหนึ่ง มันจะกลับยังไงวะ กลับภาพ เดี๋ยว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  จะกลับไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ ผมจะกลับหน้ากล้องยังไงให้ไปถ่ายกล้องตัว ไม่ไม่ไปอ่ะ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เอางี้เดี๋ยวผมผมตัดเดี๋ยวผมเอาไปตัดต่ออีกทีหนึ่งก็ได้ อ่ะไปเอาเอาตอนนี้เป็นตอนที่หนึ่งนะครับ และส่วนตอนที่สองเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นเป็นตอนตอนไปดีกว่าแล้วผมจะค่อยๆโพสต์ขึ้นไปแล้วคุณผู้ชมไปดูนะนะครับอันนี้ตอนที่หนึ่งนะและตอนต่อไปจะเป็นตอนที่สองโอ้ผมกลับหน้ากล้องไอ้มือถือผมไม่ได้ ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้ทางเทคโนโลยีมากมายนักหรอกเราเอาเป็นว่าเดี๋ยวนี่เป็นตอนที่หนึ่งเราพบแค่นี้เดี๋ยวพบตอนที่สองต่อจากนี้เลยนะครับ ตึ๊ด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 